วันนี้จะมาสอนเลี่ยมแกนเฉียงนะครับแบบนี้ ด้านล่างจะหนากว่าด้านบนนะครับ เพราะว่า ด้านบนจะเป็นสายห่วงอย่างนี้นะครับ เนี่ยอันนี้ ลูกค้ามาแก้ครับน่าจะทำหล่น แตก นี่นะครับ ไม่โฟกัส เห็นนะครับไม่ยอมโฟกัส โอเค นี่นะครับด้านล่างมันจะหนานะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นรอยองค์เนื้อตะกั่วนิ่มนะครับ ถ้าเราทำแกนบางเหมือนด้านบนเนี่ย มันจะจับไม่อยู่นะครับ เนี่ย แกนด้านบนประมาณ2 มิลนะครับ ด้านล่างนี่ประมาณ4 มิล 4-5 มิลนะครับ น่าจะ5 มิล เดี๋ยวมาดูวิธีทำนะครับ เดี๋ยวมาดูลองวัดแกนดูครับ ด้านล่าง7 มิล ลบฝาไปก็เหลือ5 มิลนะครับ ด้านบน ไม่ถึง4 มิลนะครับอันนี้ประมาณ2 มิล เพราะเราต้องเจียลงไปอีก แกนก็ไม่เหลือถึงไม่ถึง2 มิลนะครับ ก็เราก็เอาแกน5 มิลมานะครับ